อย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่ตอนต้นนะครับ อย่างที่ท่านรองได้กล่าวโทษครับท่านอธิบดีได้กล่าวตั้งแต่ตอนต้นว่า มีอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของ SOP ที่เราพูดถึง ในมาตรฐานทุกมาตรฐาน โดยเฉพาะในส่วนของการแปรรูปเบื้องต้นนะครับ เวลาเรามาขอการรับรองพวกนี้จะต้องมีคู่มือการปฏิบัติงานเลย ว่าแต่ละขั้นตอนมีการปฏิบัติอย่างไรบ้าง จะถูกกำหนดใน SOP ซึ่ง SOP พวกนี้ นะครับ เวลาในกระบวนการตรวจประเมินปกติแล้ว ผู้ประกอบการจะต้องส่งมาให้ผู้ตรวจประเมินก่อน เพื่อผู้ตรวจประเมินมาเทียบว่า มาตรวจสอบว่า SOP พวกนี้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานไหม ถ้าไม่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานแล้ว นะครับเขาจะส่งให้กลับไปแก้ไขก่อน แก้ไขทั้ง SOP เองแล้วก็แนวทางการปฏิบัติ ถ้าเมื่อไหร่แก้ไขและปฏิบัติได้ ขบวนการตรวจประเมินถึง ขบวนการตรวจประเมินที่ไซต์ถึงจะเริ่มขึ้นนะครับ อย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่ตอนต้นว่าขบวนการเอกสารเนี่ยทำไมต้องมีหัวใจสำคัญคือในเรื่องของการทวนสอบย้อนกลับ ดังนั้น ว่าขบวนการทวนสอบย้อนกลับพวกนี้นะครับ เราก็ต้องมีการบันทึก ในขบวนกิจกรรมทุกอย่างในขั้นตอนที่มันเกิดขึ้น แล้วก็สอดคล้องกับ SOP ด้วยนะครับ มีประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลย ประเด็นหนึ่งที่เราร่างขึ้นมาแล้วแตกต่างจากตัวมาตรฐานของ ยุโรปก็ดี ของ GACP ก็ดีนะครับ เราเอาเกณฑ์ของ ISO ตัวหนึ่งเข้ามาก็คือในเรื่องของการทวนสอบ หรือมีการทบทวนนะครับ เพราะเนื่องจากว่า หรือแล้วข้อนี้อีกส่วนหนึ่งเป็นเกณฑ์ข้อหนึ่งใน GAP สมุนไพรด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ว่าในขบวนการระหว่างปีเนี่ย ถ้ามีการปฏิบัติระหว่างปีแล้วเนี่ยพบว่าส่วนไหนที่มันมีความเสี่ยง หรือมีผลกระทบที่ทำให้เราไม่ได้ตามเป้าหมายแล้วเนี่ยหรือมีข้อร้องเรียนต่างๆ จากลูกค้าเข้ามา ขบวนการพวกนี้จะต้องสู่ขบวนการทบทวนการปฏิบัติทั้งหมดเพื่อให้ขบวนการปฏิบัติมีประสิทธิภาพ นะครับ โดยเรากำหนดเอาไว้ ว่าอย่างน้อยต้องเกิดขบวนการพวกนี้อย่างน้อยปีละ1 ครั้ง Step ต่อไปเราเข้ามาสู่ในเรื่องของการปลูก ในเรื่องของแปลงปลูกแล้วนะครับ หลักๆเลยทุกตัวมาตรฐานน่ะเขากำหนดว่า ไม่เป็นสาเหตุให้การปนเปื้อนในผลผลิต แล้วถามว่าเราจะเชื่อได้ยังไง เราจะเชื่อได้อย่างไรว่า วัสดุหรือดินของคุณน่ะ ไม่มีโอกาสในเรื่องของการเป็นความเสี่ยงนะครับเราก็จะ ดูผลวิเคราะห์ดิน ดังนั้นในเรื่องของการเก็บตัวอย่างวิเคราะห์ จะต้องมีเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราดู ในส่วนของเล่ม Thailand Cannabis GACP เล่มนั้นน่ะ นะครับ เราก็กำหนดเอาไว้เลยว่าจะต้องมีขบวนการ เก็บตัวอย่างดิน ก่อนที่จะปลูกนะครับ เพื่อให้รู้ว่าดินที่เอามาเนี่ยไม่มีการปนเปื้อน ถ้ามันมีการปนเปื้อนแล้วโอกาสในเรื่องของการที่จะ เอาออกจากตัววัตถุดิบอะยากมากนะครับ ในเรื่องของน้ำเช่นเดียวกัน แต่ประเด็นที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ จะต้องให้น้ำตามความต้องการของพืช ถามว่าทำไมต้องตามความต้องการของพืช โดยเฉพาะในช่วงของการสร้างสารสำคัญเนี่ยถ้าน้ำไม่เป็นไปตามความต้องการของพืช โอกาสที่จะได้สารสำคัญสูง หรือสารสำคัญเป็นไปตามที่คู่ค้ากำหนดก็อาจจะเป็นไป ได้น้อยนะครับ ในส่วนของปัจจัยการผลิต จะคล้ายๆกับตัวนี้จะคล้ายๆกับมาตรฐานอื่น แต่จะมีข้อแตกต่างกันในเรื่องของวัตถุอันตรายทางการเกษตรนะครับ ตัวแรกเรื่องของปุ๋ย ปุ๋ยก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว เราให้ปุ๋ยเราก็ต้องให้ตามความต้องการของพืช ไม่ใช่สิ่งขับถ่ายของคนมาทำปุ๋ย นะครับ เหตุผลเพราะอะไร เพราะสิ่งขับถ่ายของคนเนี่ยตัวนี้จะถูกกำหนดในทุกตัวทุกมาตรฐานนะครับ เพราะเนื่องจากว่าถ้าเอาสิ่งขับถ่ายของคนเข้ามาใช้โอกาสในเรื่องของการปนเปื้อนจุลินทรีย์ หรือโรคจากคน ติดไปกับวัตถุดิบก็มีสูงนะครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักจะต้องย่อยสลายสมบูรณ์ ส่วนหนึ่งที่เราเพิ่มขึ้นมาก็คือในตัวมาตรฐานยุโรปเองก็ดี หรือว่าตัว GACP ไม่กำหนดก็คือเก็บเป็นสัดส่วน ถามว่าทำไมเราเพิ่มตรงนี้มา เพราะถ้าเราเก็บไม่เป็นสัดส่วน โดยเฉพาะในแปลงเกษตรกรรายย่อยเนี่ย โอกาสในเรื่องของน้ำปุ๋ยที่มัน ไหลออกมาเนี่ยก็มีโอกาสในเรื่องของทำให้มีโอกาสในเรื่องของการปนเปื้อนได้นะครับ ในส่วนของการขยายพันธุ์ เราต้องรู้ให้ได้ว่าต้นพันธุ์หรือแหล่งพันธุ์ของเรามาจากไหน เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนเป็นพันธุ์อะไรนะครับ เพราะถามว่าถ้าเราไม่รู้พันธุ์ สมมุติว่าถ้าผู้ประกอบการต้อง คู่ค้าของเราต้องการ CBD สูง แต่เราเกิดใช้พันธุ์ที่มี CBD ต่ำมาปลูก ก็ไม่เป็นตามกำหนดคู่ค้า โอกาสในการที่เขาจะซื้อผลผลิตของเรา ก็เป็นไปได้ต่ำมากนะครับ สิ่งสำคัญในส่วนของพันธุ์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในเรื่องของ การป้องกันการปลอมปน อย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่ตอนต้นว่า ถ้าเราดูเรื่องของสมุนไพรอ่ะมันมีทั้งสมุนไพรที่ใกล้เคียงกัน บางชนิดเป็นประโยชน์ บางชนิดเป็นพิษ ถ้าเราเอาสมุนไพรถ้าเกิดคนที่มีความรู้เอา ในกระบวนการผลิตเอาสมุนไพรพิษมาผลิต ก็จะเกิดโทษนะครับ ซึ่งพวกนี้ ก็เลยถูกกำหนดเป็นข้อมาตรฐานด้วยเช่นเดียวกัน อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของวัตถุอันตรายทางการเกษตร จะต้องขอนำเรียนก่อนนะครับ ว่าวัตถุอันตรายทางการเกษตรของบ้านเราเนี่ยแบ่งเป็น4ประเภท นะครับ ประเภทที่1จะไม่เกี่ยวข้องกับทางเกษตร นะครับ ประเภทที่2และประเภท3และประเภทที่4ประเภทที่4เนี่ยคือห้ามใช้ โดยเด็ดขาดเลยนะครับ ประเภทที่3เนี่ยถ้าเราซื้อตัวชีวพันธุ์ต่างๆจากตลาดเข้ามา ตัวนี้ ก็ถือเป็นประเภทที่3นะครับ ซึ่งก็จะมีกฎหมายในการกำกับควบคุมอยู่เช่นเดียวกัน นะครับ ในส่วนของมาตรฐานของเราก็เลยกำหนดมาว่า ถ้ามีการใช้พวกนี้จะต้องเป็นไปตามกฎหมาย แต่ในการใช้ มาตรฐานทุกมาตรฐาน ในการผลิตสมุนไพร เขากำหนดว่าตัวสารเคมีนะครับ ให้ใช้เป็นทางเลือกสุดท้าย เมื่อไม่สามารถควบคุมได้แล้ว แต่ในการใช้จะต้องใช้ให้ถูกหลัก มีการเว้นระยะความปลอดภัยอยู่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลในกระบวนการใช้พวกนี้สิ่งหนึ่งมันก็จะโยงมาในเรื่องของการดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถามว่าวิธีการอะหลักๆเลย ในเรื่องของการใช้การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน นะครับ เป็นคำแนะนำที่อยู่ในตัวมาตรฐานที่จะต้องใช้เพื่อเป็นลดในเรื่องของการใช้สารเคมีลงนะครับ ส่วนหนึ่งที่ ตัวสีแดงๆเนี่ยที่ผมกำหนดเอาไว้ มาตรการการควบคุมการผลิตในแต่ละขั้นตอน นะครับ ถ้าเป็นตัว GACP เขากำหนดว่าต้อง มีแนวทางการผลิตเพื่อให้ได้ วัตถุดิบที่มีความปลอดภัยมีคุณภาพนะครับ ในส่วนของเราเองอ่ะกำหนดเอาไว้อยู่ในแผนควบคุมการผลิตที่อยู่ในเล่มของคู่มือ แนวทางการปลูก และการเก็บเกี่ยวกัญชา ที่ดีในประเทศไทยนะครับ ถามว่า เราอยู่ตรงไหน ถ้าเราดูในเล่มนี้จะมีด้วยกัน3ส่วน ส่วนแรกก็คือในเรื่องของแนวทางการปลูก ส่วนที่2คือมาตรฐานต่างประเทศ นะครับ ที่เรามาเทียบเคียง ถามว่า ในตัวนี้ ในตัวแผนควบคุมการผลิต ในแต่ละขั้นตอนของการผลิตเนี่ย เรากำหนดว่าขั้นตอนไหนที่จะต้องควบคุมอะไร นะครับ ซึ่งถาม ในขั้นตอนพวกนี้เราเอามาจากไหน เนื่องจากว่าในทางการผลิตพืชเองอะ ในการผลิตพืช ถ้าเรามองว่าเรากำหนดแนวทางทั่วๆไปก็ทำได้ แต่วิธีการถ้าเราย้อนไปดูตัวมาตรฐาน ตัวแรกที่ใช้ในเรื่องของการตรวจทางการเกษตรของประเทศไทยนะครับ ที่เราเรียกมาตรฐานตอนปี 47 น่ะมีตัวหนึ่งที่เป็นหัวใจของมาตรฐานคือแผนควบคุมการผลิต แผนควบคุมผลิต มาจากหลักของ HACCP ที่เราเอามาวิเคราะห์ว่าขั้นตอนไหนที่มันจะเกิดความเสี่ยงเกิดขึ้นบ้าง และมีมาตรการควบคุมอย่างไร เรา เอาข้อกำหนดพวกนี้เอามาใช้เพื่อจะวิเคราะห์ เอามาวิเคราะห์แต่เกณฑ์พวกนี้ เราเป็นเกณฑ์ต้องนำเรียนก่อนว่าเนื่องจากว่าเล่มนี้มันอาจจะมีการกระจายไปทั่วประเทศเราวิเคราะห์เป็นเกณฑ์กลางเอาไว้ให้เป็นต้นแบบเอาไว้ให้แต่ถ้าในพื้นที่ที่ไหนที่ มีความเสี่ยงหรือ เกิด หรือมีวิธีการอะไรที่มัน ได้ผลผลิต ได้ เขาเรียกว่าได้วัตถุดิบหรือคุณภาพวัตถุดิบที่ดีวันนี้ก็อาจจะสามารถปรับให้เหมาะสมกับในพื้นที่ตรงนั้นได้นะครับ อย่างที่บอกว่าในเรื่องของการเก็บเกี่ยวแน่นอนเราอยากได้คุณภาพวัตถุดิบที่ สะอาด วัตถุดิบที่ดีนะครับดังนั้นขบวนการตรวจสอบ พวกนี้เครื่องไม้เครื่องมือที่เอามาใช้จะต้องป้องกันการปนเปื้อนปลอมปนต่างๆเหล่านั้นหลีกเลี่ยงความเสียหายโดยเฉพาะความชื้น นะครับ ส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือตั้งแต่การเก็บเกี่ยวเนี่ย เราจะทำยังไงมีการตรวจสอบตัดส่วนที่เน่าเสียออกแล้วในส่วนของเน่าเสียเราจะมีวิธีการในเรื่องของการกำจัดออกไปอย่างไรเพื่อไม่ให้มีการปนเปื้อนย้อนกลับมาที่วัตถุดิบที่เราเก็บเกี่ยวไปแล้วซึ่งการขบวนการเก็บเกี่ยวเนี่ยจะเป็นหัวใจที่จะเชื่อมโยงไปต่อในขบวนการถัดไปนะครับ ในขบวนการถัดไปในเรื่องของการแปรรูปเบื้องต้น มาตรการที่ต้องกำหนดเอาไว้เลยคือในเรื่องของการป้องกันการสูญเสียคุณภาพป้องกันการปนเปื้อนปลอมปนนะครับรวมถึงถ้าในขบวนการพวกนี้ มีการใช้วิธีการแปรรูปเฉพาะอย่างเช่นการฉายรังสี ซึ่งการฉายรังสี บางครั้งมองว่าอาจจะยังมีความเสี่ยงอยู่ก็ต้องชี้แจงแล้วก็แจ้งไปที่ผู้ค้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของสถานที่ตั้งของโรงแปรรูปก็เช่นเดียวกันอย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าจะต้อง ปราศจากมลพิษน้ำไม่ท่วมถึงอาคารต่างๆหรือวัสดุที่มาทำอาคารจะต้องไม่ก่อให้เกิดการปนเปื้อนและการปลอมปนและทำความสะอาดได้ง่าย นะครับ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆมีอย่างเพียงพอถ้าบางครั้งเวลามาตรวจ GMP ถ้าดูไฟที่อยู่ข้างบนเนี่ยทำไมจะต้องมีการครอบ หรือถึงมีการครอบแล้วแต่มี พวกแมลงต่างๆมาอยู่พวกนี้ก็ถือเป็นข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไขเช่นเดียวกันเพราะเนื่องจากอะไรเพราะเนื่องจากโอกาสพวกนี้มีโอกาสในเรื่องของการหล่นเข้ามาปลอม ปนเปื้อนก็มี ปลอมปนก็มีสูงมากเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งหนึ่ง ในขบวนการพวกนี้มาตรฐานในเรื่องของการลดความชื้น ขบวนการระบายน้ำทิ้งต่างๆนะครับ สิ่งต่อมาหลังจากแปรรูปได้แล้ว เราจะ ต้องมาคัดบรรจุแล้ว ถุงอุปกรณ์ต่างๆ แน่นอนสำคัญสุดในเรื่องของการรักษาคุณภาพต้องป้องกันการเสื่อมคุณภาพของวัตถุดิบให้ได้นะครับแล้ว หลังจากที่แพ็คเรียบร้อยแล้ว พวกฉลากพวก labeling พวกฉลากต่างๆนะครับต้องมีการระบุเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของคู่ค้าที่กำหนดด้วยและสามารถทวนสอบย้อนกลับมาที่ต้นทางให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่ตอนต้น อีกส่วนหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาคือจะต้องมีกระบวนการตรวจสอบทั้งกระบวนการผลิต นะครับ ในเรื่องของการเก็บรักษาและการขนย้ายประเด็นนี้หลักๆสำคัญเลยก็คือในเรื่องของการรักษาคุณภาพ นะครับ ให้เป็นไปตามข้อกำหนดต่างๆเพราะเนื่องจากว่าในส่วนของการแปรรูปแล้วถาม อย่างที่ผมนำเรียนว่าถ้าเรามาดูข้อกำหนดในเรื่องของการแปรรูปเนี้ยมันก็คือหลักของ GMP ดีๆนี่แหละครับว่าเราจะทำยังไงในกระบวนการพวกนี้ นะครับ ถ้าเรามาดู ในส่วนของร่างณวันนี้นะครับ ถ้าเรามาดูร่างณวันนี้ จะมีด้วยกันอยู่ประมาณ92ข้อแต่ผมมากรุ๊ปให้เป็นกรุ๊ปหัวใจสำคัญที่ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ผมขอย้อนประเด็นมานิดนึง ในส่วนของการเกิด SOP ตรงนี้ ประเด็น ที่ตอนนี้ตอนที่ผมทำร่างอยู่ตรงนี้ก็มีข้อถกเถียงกันในทีมงานเช่นเดียวกันว่า SOP เราควรจะครอบคลุมแค่ไหน นะครับเพราะ SOP จะเป็นตัวหนึ่งที่จะบอกแนวทางหรือวิธีการผลิตทั้งกระบวนการผลิตของกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับซึ่งถามว่าณวันนี้ตัวมกส ตัว GAP สมุนไพรเองของกระทรวงเกษตรไม่ได้กำหนดให้เกษตรกรทำ SOP เราก็ยังมีความกังวลว่าเกษตรกรจะทำได้ไหมแต่ในส่วนของแปรรูปเบื้องต้นเนี่ย ในส่วนของโรงงานถ้าจะขอการรับรองต้องทำอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นของคณะกรรมการต่อว่า เราจะมีขอบเขตแค่ไหน นะครับ อย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่ตอนต้นเพราะเนื่องจาก SOP มันจะดีแคลร์ได้หมดเลยว่าเขาทำตามมาตรฐานไหมและมีขบวนการ ทำให้ผู้ตรวจประเมินมองออกว่าเรา มีขบวนการผลิต อย่างไรนะครับ ซึ่งในส่วนนี้อย่างที่ผมนำเรียนว่าอันนี้ยังเป็นร่างอยู่เดี๋ยว Final Draft ก็อาจจะมี อาจจะถ้าเป็น Final Draft ทางกรมการแพทย์แผนไทยก็อาจจะมีการ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของเกณฑ์มาตรฐานทั้งหมดในภาพอันนี้เป็นภาพกว้างๆนะครับ ก็มีประเด็นหลักๆเพียงเท่านี้นะครับ